เจ๊ที่นี่มีผงซักฟอกขายไหมคะ เจ๊เจ๊มีผงซักฟอกขายไหม
ด้านนู้นเลยค่ะ
คิดเงินเลยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะอ่ะนี่ค่ะถุงใส่เลยค่ะ
สแกนจ่ายนะคะ
ติดอยู่ด้านล่างอะค่ะ สแกนเลยเลยค่ะ
สแกนเรียบร้อยแล้วนะคะเจ๊
จะซื้ออะไรเราไม่มีเงินนะ
เออน่ะ เจ๊สวัสดีจ้า ฉันบอกแล้วว่าเจ๊ร้านเนี้ยไม่สนใจลูกค้ามัวแต่เล่นแต่โทรศัพท์ ฉันมาที่นี่ประจำน่ะ ฉันรู้เร็วๆจะเอาอะไรก็รีบหยิบเอาเร็วๆ
เอาเลยเหรอ
ไปไปไปรีบตามมารีบตามมา เจ๊ไปก่อนนะคะ วันนี้ยังไม่อยากได้อะไร ระวังชนกระจก ฮะ จะติดป้ายบอกทำไม กระจกบานใหญ่เบ้อเร่อใครไม่เห็นก็บ้าแล้ว
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
เจ๊ทำไมต้องติดป้ายระวังชนกระจกด้วย
โอ้ยจะไม่ให้ติดได้ยังไงหัวแตกมาละสามคน
บ้าจริงพูดเป็นเล่นไป
จริงสิกระจกร้านเจ๊นะมันใสใครไม่ทันได้มองน่ะก็ชนไปละ
ตลกละเจ๊มีด้วยเหรอคนซุ่มซ่ามขนาดนั้นฮะบ้าบอกระจกบานตั้งใหญ่ใครไม่เห็นก็บ้าแล้วฮะ
โอ๊ย
ฮะอีกแล้วเหรอ
แม่หนูชนกระจกหัวหนูแตกไหม
แกเดินยังไงเนี่ยกระจกบานใหญ่เริ่มไม่เห็นหรือไง
ใครจะไปเห็นกระจกใสขนาดนั้นโอ้เจ็บ
ซื่อบื้อไอ้ไปกลับบ้าน
โอ้เจ็บแม่เจ็บมากเลยแม่
เจ๊คะเดี๋ยววันหน้ามาซื้อใหม่นะคะ
แม่
นี่ขนาดติดป้ายนะเนี่ย
สวัสดีครับ ผมมาสมัครงานครับ
มาสมัครงานต้องพูดภาษากลางนะ แล้วชื่ออะไรอ่ะ
ผมซื้อมิทีนครับ
เป็นจังไหนเป็นสมัครงานเขารับอยู่บ่
เพิ่นมารับ เพิ่นมาไอ้บอกให้บ่ซัด
ต่อไปนี้เขาต้องสอนให้ลูกเฮาแต่ภาษากลางเนาะ
ไม่รู้เขย่าก่อนดื่มอร่อยดีมีประโยชน์ด้วย อืม แม่ไมโลอร่อยมาก
ก็แม่เห็นลูกชอบไงแม่ก็เลยซื้อมาไว้เตรียมตู้เย็นเลย
เมื่อนี้เฮ็ดหยังกินข้าว
ลูกลูกลูก
โอ้วันนี้กินข้าวกับอะไร
ชมพู่ไปซื้อสไลด์มาให้หน่อยสไลด์แม่หมดพ่อจะได้ล้างจาน
ค่ะแม่
เอาอีหลามาซื้อหยังพ่อกับแม่บ่มานำบ่
ป้าคะมีสไลด์ไหมคะ
เอากะมีอยู่ซอยที่อีหลาย่างเข้าไปหั่นเด้ก้มลงต่ำๆนี่ลืมนั่น
หนูหาไม่เจอ หนูเดินหลายรอบแล้ว
อีหลาย่างกลับไปเบิ่งหม่องเก่าน่ะไม่ลูกซอยเก่านั่นล่ะย่างขึ้นไป
ป้าคะพูดภาษากลางได้ไหมคะ หนูฟังไม่รู้เรื่อง
เอาลูกบ่าวมีทินบ่นี่พ่อแม่ก็เป็นคนอีสานสิมาเว้าไทยเอียงป้าเว้าบ่ได้ดอกไปย่างไปเบิ่งหม่องเก่าหั่น
แม่
เอาอีนี่หน่อยนี่แหม่บ้านก็อยู่อีสานพ่อแม่ก็เป็นคนอีสานฟังภาษาอีสานบ่ฮู้เรื่องโอ้เด็กน้อยซุมื้อนี่
แม่ ป้าแม่ค้าเขาพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ หนูฟังไม่รู้เรื่อง
เอ้า ป้าเขาก็พูดภาษาอีสานเหมือนพ่อกับแม่นะลูก
ไม่เห็นพ่อกับแม่พูดเหมือนเขาเลย
พ่ออยากให้หนูพูดภาษากลางชัดกว่าพ่อ
พ่อกับแม่ก็เลยพูดแต่ภาษากลางกับหนูไงลูก
แล้วหนูจะฟังเขารู้เรื่องเหรอแม่
เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็จะค่อยๆสอนหนูไปเองค่ะลูก
อ่ะไม่ต้องกินมากกินเบโลกับพ่อ
อืมอร่อยมากอร่อยไหมพ่อ
อร่อยหวานมัน
คุณน้ำพริก คุณคือผู้จัดการร้านนะ มีอะไรก็ตัดสินใจแทนเจ๊ได้เลย
ค่ะเจ๊ ชมพู่โรลออนเนี่ยเอามาเติมแถวละหกขวดเลยนะ
ค่ะผู้จัดการ
ชมพู่
ค่ะเจ๊
โรลออนนี้เติมอะไรเยอะแยะ เติมแถวละสามขวดก็พอ เอาไปเก็บ
ได้ค่ะเจ๊
ชมพู่ลิปนี่นะแกะ tester ทุกตัวเลยนะให้ลูกค้าลอง
ค่ะผู้จัดการ
ว้ายตายแล้วลิปสติกพวกนี้ใครมาแกะเนี่ย
หนูเองค่ะเจ๊
แกะทำไม
แกะให้ลูกค้าลองค่ะ
จะบ้าเหรอเธอรู้ไหมต้นทุนเท่าไหร่เนี่ย ต่อไปห้ามแกะอีกนะ
ค่ะเจ๊
ชมพู่น้ำหอมพวกนี้นะมันไม่ค่อยได้ขายพี่ว่านะเอามาลดราคาเหลือห้าสิบเก้าบาทนะ
ค่ะผู้จัดการ
ว้ายชมพู่ทำไมน้ำหอมติดป้ายห้าสิบเก้า
ก็ผู้จัดการบอกให้ติดป้ายลดราคาค่ะ
ลดทำไมมันขายได้อยู่ไปเอาป้ายเดิมมาคืนฉันจะหักเงินเดือนเธอเลยนี่
ค่ะเจ๊ สรุปฉันต้องฟังคำสั่งใครเนี่ยโอ๊ย
เจ๊สวัสดีค่ะ
สองคนนี้มาสายทุกวันเลยวันละยี่สิบสามสิบนาที
ขอโทษค่ะเจ๊ขอโทษค่ะ
ไป ไปไปไปรีบไปทำงานสายแล้ว
เช้านี้อากาศดีจัง
เจ๊สวัสดีค่ะ
อ้าวพี่พีคมาแต่เช้าทุกวันเลย
ปกติก็ตื่นเช้าทุกวันอยู่แล้วค่ะ
ดีจังเลยค่ะ
เจ๊สวัสดีค่ะ เอ้ายังไม่สายเหรอคะเจ๊ทำไมพี่พีคยังไม่มา
นั่นน่ะสิปกติพี่พีคไม่เคยมาสายนะเดี๋ยวเจ๊โทรหาพี่พีคก่อนพี่พีคเป็นอะไรหรือเปล่าอ๋อโอเคค่ะพี่พีคพอดีเจ๊เป็นห่วงไม่เคยเห็นพี่พีคมาสายสักทีจ้าจ้าพักผ่อนนะ วันนี้พี่พีคไม่สบายจ้า
อ๋อค่ะ โอ้ยแม่ทำไมไม่รู้จักเติมน้ำมันเนี่ย
อย่าบ่นเร็วๆชมพู่สายแล้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้วโทรหาพี่พีคกับเจ๊มารับได้ไหมเนี่ย
โทรได้ไงเน็ตก็ไม่มีเงินเติมโทรศัพท์ก็ไม่มีสักบาท
เจ๊คะทำไมสองคนนั้นยังไม่มาอีกคะนี่มันเลยเวลามาชั่วโมงนึงแล้วนะคะ
สองคนนั้นก็มาสายเป็นปกตินั่นแหละพี่พีค
แต่ว่าลองโทรถามดูหน่อยดีไหมคะ
ไม่ต้องโทรหรอกก็สายอย่างนี้ทุกวันเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็โผล่มาเชื่อสิเดี๋ยวเจ๊จะได้หักเงินเดือนแล้วเนี่ยมาสายทุกวันเลย
เจ๊ก็มีเบอร์แล้วนะไม่รู้จักโทรมาถามเราเลยเนี่ยที่พี่พีคนะ
เร็ว
สายแค่ห้านาทีโทรถามแล้ว ร้านนี้แหละร้านนี้แหละหนูเห็นในโทรศัพท์ของเยอะมาก
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
ป้าหนูไปดูลิปสติกก่อนนะ
ครับ
ป้าเหรอ ตังเมื่อกี้หนูได้ยินเหมือนแม่ไหมลูก
ได้ยินค่ะ
หนูทาสีนี้สวยไหมป้า
น่ารักมากเลย
งั้นหนูขอสองอันนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ อุ๊ย cushion อันนี้ cushion ก็หมด อุ๊ยแป้ง อันนี้ก็หมด โลชั่นอันนี้หนูเอาสองสูตรได้ไหมป๊า
อยากได้อะไรหยิบเลย เดี๋ยวป๋าจ่ายให้
ป๋าใจปั้มซะด้วย
อันนี้ของหนูเปิดหรือเปล่า
ใช่ป๊าหนูลืมเลยนะเนี่ย
เอ้ยเด็กขี้ลืม
ว้ายตาย แก่แล้วยังไม่เจียม มาหลอกเด็ก
อุ๊ย มีกันแดดดีเซ่ไดฟูกุด้วย งั้นหนูเอาสี่ซองเลยนะป๊าจะไปเผื่อเพื่อนที่โรงเรียนด้วย
เอาเลยครับ
น้องตังหนูต้องตั้งใจเรียนนะลูก อย่ามีแฟนเด็ดขาดนะ
ค่ะแม่
พ่อกับลูกอยู่ไหนกันเนี่ย
สวัสดีค่ะลูกค้า
ป๊าพาลูกมาเลือกของอะไรนานขนาดนั้นแม่นั่งรอจนหิวข้าวแล้วเนี่ย โลชั่นซื้ออะไรตั้งสองขวดนี่ป๊าลิปสตงลิปสติกให้ลูกทาทำไม cushion อะไรเนี่ย เอาไปเก็บให้หมดเลยป๊าไม่มีอะไรจำเป็นเลยสักอย่างให้พาลูกไปซื้อของทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีชอบตามใจลูกตลอด
แม่ แม่หนูขอซื้อกันแดดไดฟูกุได้ไหม
เป็นเด็กเป็นเล็กจะหัดทาทำไมมันไม่จำเป็น
แต่กันแดดมันจำเป็นนะแม่เพื่อนหนูใช้กันทุกคนเลย นะแม่หนูไปโรงเรียนตากแดดทุกวันอยากทากันแดด
ซื้อให้ลูกเถอะกันแดดมันจำเป็นจริงๆ
อืมอืมก็ได้
ว้ายตายแล้วเขาเป็นพ่อลูกกัน คิดอะไรแบบนั้นเนี่ย